ข่าวสารเพื่อจาวลำปาง โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง สวัสดีตั๊กตายคุณผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า ในสัปดาห์แห่งวันสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันเข้าพรรษานั่นเองนะเจ้า ปิ๊กมาปะกั๋นในรายก๋านข่าวสารเพื่อจาวลำปางบ้านเฮา ทุกๆ วันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงเช่นนี้นะเจ้า กับน้องส้ม นางสาวพิมพิไล ดาวผู้ชาย นักประชาสัมพันธ์ จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางเจ้า ปิ๊กมาฮับหน้าตี้ตี้จะนำเอาเรื่องราวข่าวสารตี้น่าสนใจ๋มาบอกเล่าหื้อกับคุณผู้ฟังได้ติดต๋ามฮับฟังไปตวยกั๋นนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นคุณผู้ฟังตี้ฟังผ่านตาง FM 97 เมกะเฮิรตซ์ สวท ลำปาง หรือว่าจะเป๋นแฟนเพจเฟซบุ๊กของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางเจ้า ได้ตึงสองช่องทางเลย สำหรับสัปดาห์นี้ก็เป๋นวันหยุดยาวติดกั๋นหลายวันนะเจ้าคุณผู้ฟัง เจื้อว่าหลายคนก็คงได้มีโอกาสไปวัด ได้ไปทำบุญ ได้อยู่กับครอบครัวนะเจ้า รวมถึงบางคนอาจจะมีทริปตี้จะเดินทางนะเจ้า ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ดีมากเพื่อจะได้เป๋นก๋านกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงวันหยุดยาวเนาะ โดยตางรัฐบาลเปิ้นก็ได้มีก๋านเตรียมความพร้อมตี้จะอำนวยความสะดวกในก๋านเดินทางของปี้น้องประชาชนในช่วงหยุดยาวนี้นะเจ้า เมื่อวันตี้ 13 กรกฎาคม 2565 ตี้ผ่านมานะเจ้า ทางโฆษกประจ๋ำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิ้นก็ได้ออกมาอู้หื้อฟังนะเจ้าว่า ทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้หื้อกำลังใจ๋ในก๋านทำงานของทุกหน่วยงานเลยนะเจ้าตี้เกี่ยวข้อง เพื่อตี้จะอำนวยความสะดวกหื้อกับประชาชนอย่างปลอดภัยในช่วงวันหยุดยาวนะเจ้า หลังจากตี้ได้ฮับรายงานว่าก๋านเดินทางในประเทศเนี่ยเป๋นไปด้วยความคึกคักนะเจ้าคุณผู้ฟัง ก็เจื้อมั่นได้ว่าจะมีส่วนสำคัญเลยละตี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจ หื้อเกิดเงินหมุนเวียน แล้วก็สร้างรายได้หื้อกับผู้ประกอบการด้านก๋านท่องเที่ยวนะเจ้า โดยเฉพาะในช่วงหยุดยาวเนี่ย พบว่ามีประชาชนเดินทางเป๋นจ๋ำนวนนักนะเจ้า คาดว่าจะเป๋นก๋านกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยได้พอสมควร แต่อย่างใดก็ดีก็ขอหื้อทุกคนเนี่ยเดินทางด้วยก๋านวางแผนก๋านท่องเที่ยว แล้วก็เดินทางหื้อดี แล้วก็ยังคงต้องระมัดระวัง แล้วก็ดูแลตั๋วเก่า หื้อคนใกล้ชิดเนี่ยปลอดภัยต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าจากโควิด-19 นะเจ้า ทางด้านของ บขส. เนี่ยก็ได้มีก๋านรายงานนะเจ้าว่า วันหยุดยาวตลอดเดือนกรกฎาคมเนี่ย บขส. ก็ได้เตรียมความพร้อมจัดรถโดยสาร รถร่วมบริการเนี่ย หื้อเพียงพอต่อความต้องก๋านของประชาชนนะเจ้า โดยวันตี้ 13 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 เนี่ย คาดว่าจะมีผู้โดยสารประมาณ 50,000 ถึง 60,000 คนต่อวัน หรือว่าเพิ่มขึ้น 20 ถึง 30% เลยทีเดียว จากช่วงก่อนวันหยุดยาวเนี่ย ได้ใจ๊รถโดยสาร รถ บขส. แล้วก็รถร่วม รวมถึงรถตู้ ทั้งไปแอ่วแล้วก็ไปกลับเนี่ยนะเจ้า รวมเนี่ย 3,000 กว่าเที่ยว แล้วก็เส้นทางตี้มีผู้โดยสารจองตั๋วนักตี้สุดเนี่ย คือเส้นทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่น จังหวัดขอนแก่น อุบลราชธานี บุรีรัมย์ และก็นครพนมนะเจ้า ซึ่งกรมทางหลวงก็ได้เปิดบริการวิ่งฟรีชั่วคราวบนทางหลวงพิเศษ เพื่อเป๋นก๋านแบ่งเบาก๋านจราจรบนทางหลวงนะเจ้า บ่หื้อรถติดนักจ๋นเกินไปเนาะ ทั้งนี้ก็ขอหื้อประชาชนตี้มีแผนก๋านเดินทางในช่วงเนี้ย เตรียมความพร้อม โดยเฉพาะบ่ดีลืมตรวจสอบสภาพรถ พักผ่อนหื้อเพียงพอก่อนตี้จะขับรถ ตี้สำคัญเนี่ย มีน้ำใจ๋นะเจ้า ในก๋านขับรถเนาะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ แล้วก็ตี้สำคัญคือนี่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะ ตึงภาครัฐแล้วก็เอกชน ตี้มีส่วนจ้วยในก๋านอำนวยความสะดวกในก๋านเดินทางเพื่อก๋านท่องเที่ยวนะเจ้า แล้วก็นำปาปี้น้องประชาชนกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงของวันหยุดยาวนี้ตวยนะเจ้า นอกจากนี้แล้วเนี่ย ตางนายกรัฐมนตรีก็ยังได้มีก๋านสั่งก๋านหื้อกับทุกหน่วยงานนะเจ้า ตี้เกี่ยวข้องเนี่ย บูรณาการความร่วมมือกั๋นต๋ามมาตรการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย เพื่อตี้จะรองรับก๋านเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดยาว ซึ่งก็หื้อปลอดภัยในทั้งมิติของก๋านเดินทางนะเจ้า ก๋านมีรถตี้เพียงพอ รวมถึงในมิติของก๋านควบคุมโรคโควิด-19 ตวยนะเจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟัง ทาง ครม. เนี่ยก็ได้มีมติเห็นชอบในก๋านอนุมัติโครงก๋านกระตุ้นเศรษฐกิจ นั่นก็คือโครงก๋านเราเที่ยวด้วยกันนะเจ้า เพิ่มแหม 1.5 ล้านสิทธิ์ โดยเปิดหื้อจองเนี่ย ใจ๊สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันตี้ 1 กรกฎาคม จ๋นถึง 30 กันยายน 2565 ก็มีก๋านคาดก๋ารณ์นะเจ้าว่าวันหยุดยาวเนี่ย จะมีประชาชนออกเดินทางเพื่อใจ๊สิทธิ์ในก๋านกระตุ้นก๋านท่องเที่ยวเนี่ย เป๋นจ๋ำนวนนักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในก๋านท่องเที่ยวในเมืองรอง อย่างเช่นลำปางบ้านเฮาเนี่ยก็ถือว่าเป๋นเมืองรอง แต่ก็เป๋นเมืองตี้มีเสน่ห์นะเจ้า ถ้าเกิดว่าเฮามีโอกาสได้ฮับนักท่องเที่ยวนักๆ เนี่ย ก็จะจ้วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะเจ้า จะได้มีเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดเฮาตวย และแหมนึ่งมาตรก๋านตี้ถือว่าเป๋นข่าวดีสำหรับปี้น้องเฮานั่นก็คือ มาตรก๋านจ้วยเหลือในด้านของราคาน้ำมันเจื้อเพลิง ซึ่งเฮาจะหันว่า 2-3 วันมาเนี่ย น้ำมันก็ได้ลดราคาลง ก็ดีใจ๋ขึ้นมาพ่องนะเจ้า จะได้แอ่วกั๋นเต็มตี้ ขับรถมาแอ่วกั๋น ปาครอบครัว ปาเปื้อน ปาแฟนไปแอ่วตวยกั๋นนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋านสนับสนุนหื้อก๋านเดินทาง กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนหื้อแก่ประชาชนนะเจ้า รวมถึงผู้ประกอบการ จากสถานการณ์ราคาน้ำมันตี้ปรับตั๋วทั่วโลก ครม. เนี่ยก็ได้มีก๋าน อนุมัตินะเจ้า มติตี้จะเห็นชอบก๋านขยายเวลาลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ 5 บาท โดยจากเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดนะเจ้า ตี้วันตี้ 20 กรกฎาคม 65 แต่ว่าหื้อยืดเวลาออกไปแหม 2 เดือน ตั้งแต่วันตี้ 21 กรกฎาคมจ๋นเถิง 20 กันยายน 2565 เลยเจ้า เอาละ อันเฮาก็ไปแอ่วกั๋นนะเจ้า ตันอยู่ก่อ วันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะเจ้า ก็มีเวลาแหม 2 วันสำหรับใครตี้จะเดินทางไปแอ่วตี้ไหนกั๋นเนาะ และก็หลายคนเนี่ยยังคงกังวลในเรื่องของก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 วันนี้เฮามีกำแนะนำในก๋านป้องกั๋นโรคโควิด-19 เมื่อเข้าสู่ระยะหลังก๋านระบาดใหญ่มาแล้วนะเจ้า ซึ่งตางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มีก๋านแนะนำหื้อประชาชนเนี่ยป้องกั๋นโควิด-19 นะเจ้า โดยแบ่งออกเป๋นสองกลุ่มดังนี้นะเจ้า กลุ่มตี้ 1 เนี่ย เป๋นกลุ่มคนตี้ฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้ว ก็หื้อล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ อันนี้เฮาทำกั๋นเป๋นปกติอยู่แล้วเนาะ บ่ดีละหลวมนะเจ้า ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สามารถเดินทางได้ต๋ามปกติ ทำกิจกรรมรวมกลุ่มได้ เช่น ไปทำบุญตักบาตรอย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญคือบ่ดีลืมติดต๋ามกำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับก๋านฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะเจ้า แล้วก็กลุ่มต่อไปจะเป๋นกลุ่มตี้ 2 คือกลุ่มเสี่ยง 608 นะเจ้า แล้วก็รวมถึงคนตี้ยังฉีดวัคซีนบ่ครบ อันนี้ก็เหมือนกั๋น ก็คือหื้อล้างมือหมั่นๆ นะเจ้า ด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยตวย ขณะตี้ทำกิจกรรมรวมกลุ่มนะเจ้า หื้อใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว เวลาตี้กิ๋นข้าวในตี้ทำงานหรือว่าตี้โรงเรียนนะเจ้า แล้วก็หื้อไปฉีดวัคซีนเข็มหลัก รวมถึงเข็มกระตุ้นเนี่ย ต๋ามตี้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะเจ้า แล้วก็สวมหน้ากากเมื่อขึ้นรถสาธารณะ หรือว่าเข้าไปในตี้เสี่ยง แต่ก็สามารถเดินทางได้ต๋ามปกติเหมือนกั๋น แต่ขอหื้อเว้นระยะห่างเมื่ออยู่ในสถานตี้เสี่ยงนะเจ้า ทั้งนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าประชาชนมีข้อสงสัย อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถโทรไปสอบถามได้ตี้สายด่วนกรมควบคุมโรคนะเจ้า หมายเลขโทรศัพท์ 1422 ใผตี้มีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากจะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของการป้องกันโควิดเนี่ย ก็สามารถโทรไปได้เลยตี้เบอร์นี้นะเจ้า 1422 เจ้า ก็ถือว่าแอ่วกั๋นได้นะเจ้า แต่ว่าบ่ดีลืมในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด-19 ปลอดภัยไว้ก่อนนะเจ้า อันไหนตี้เฮาเยียะมาแล้วก็เยียะต่อไป เพื่อตี้จะได้ปลอดภัยสำหรับตั๋วเฮาและก็คนตี้เฮาฮักนะเจ้า ท่านใดตี้ก่ำลังเดินทางอยู่ก็ขอหื้อเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอหื้อมีความสุขนะเจ้าในก๋านท่องเที่ยวในวันหยุดยาวนี้ เพื่อจะได้จ้วยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเฮาไปตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็คงจะหมดเวลาของข่าวสารเพื่อจาวลำปางละ กลับมาปะกั๋นสัปดาห์หน้ากับน้องส้มคนเดิม เวลาเดิมนะเจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังเจ้า สวัสดีเจ้า ข่าวสารเพื่อจาวลำปาง โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง